เร็วเร็วตัวใหญ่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 
ถามไป
ทำแล้ว
เรียบร้อย เสียพันไปอีกแล้วพี่น้อง ป๊าดเสียพันไปอีกแล้วพี่น้องบักใหญ่เลยครับ โอ้คือว่าหนูเทา ตัวนี้7 ขีดครับ เฮ้ยดูอีกแล้วดูเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็ว
สองตัวสองตัว
มันอยู่หนาอุดมช่วง
คนละตัวคนละตัว มวนกุ๊บพี่น้องมานี่
แล้วไปเจอเป็นคนละตัวก็ได้
คนละตัวคนละตัว มวนกุ๊บมานี่
เอามานี่ นั่นนั่น
แล้วเข้าไปจ้าเข้าไปจ้าดิ เอานี่ละเอานี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เว้ย
อยู่นี่ละใช่ละ
ไปเร็วรู้สึก
มันไปทางเจ้าสิ
ว้าวทุกคน
ตัวใหญ่อยู่เด้บ่ตัวน้อยเด้
ตัวสำคัญนั่นล่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพุ่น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 
โอ้ยมันของอันนี้
โอ้เสียดายแต่มันฟาดมันคาเคียฟาด
ไกลทุกคนละเห็นมั้ย
เอาพี่น้อง พักยกได้ครับนี่รอบแรก
เขาไม่หมดใคร
พักยกพักยกเพราะว่ามาใกล้จะครึ่งทางแล้วล่ะ2 4 6 8 9 9ตัวพี่น้อง9เอาสวัสดีพี่น้อง ครับวันนี้ก็เป็นEP 5ในการล่าหนูพี่น้อง ครับ ตอนนี้ ตัวแรก เขาหู้บ่รู้ว่าที่ใดบ่ได้ครับ พอดีมีน้ำ ซ้ำซาปลาขวัญเฮ้อพูดปลาเข็งโอ้คือไร
ละไอ้จ้ามันเห็นขึ้นคนจะมาเก็บ
บ่เบิ่งเด้เนาะ
ปลาเข็งว่าดี
ดึงมาแบบ
เขาวันโดดจะคว้างกัน
จำอยู่ตมเรียบขา
เมื่อตาย
เอา นั่งกี่ขึ้นนี้
มันน้ำสวดขึ้นมา
ปลาเชื่อมันบน
มีปลาคอปะ ได้เก็บปลาที่อะไรนี่ ปลาเข็งเขาไหมอันมันในหูนี่
เป็นไงอย่างอยู่แต่ว่าพอจริงพอจึก
นี่บ่บ่มี
ตัวเดียวกันบ่นี่ ที่ได้น่ะ
คนละตัวครับ
เอาที่ไปใส่
คนนี้มันได้ก้อนไหม
โอ้ เข้าหู้แถวนี้ติมันคือบ่เอาหู้
มันดมแล้วบ่มี
เขาที่ไปใส่ปะตัวรุ่นเดียวกันเนี่ยเสียดายเด้นี่
คุณเจอกันเองมาครับ
แม่น
ซ้ำนี่ล่ะ
เฮ้ยนี่แหละ ตัวรุ่นนี้แหละนี่ ก็นี่ใครจะได้นี่
นี่ละปิ้ง
ตัวแรกแห้งมัน
ครับ
ได้แล้วได้แล้ว ตัวเดียวกันวะรุ่นเดียวกันปะ โอ้ แสดงคนละตัวคนละตัวกันนะ คนละตัวคนละตัวโอ้แม่มันหนีแม่มัน
เฮ้ยคือ จอกว่า
แม่มันบักใหญ่เลย โอ้ยแต้มสองบักใหญ่เลยครับ แม่ก็ผูพอ แม่พอ
กันหมุนก็มันเถอะ
โอ้ยมันขนาดเลย แต้มสองแต้มสอง มันครับแต้มสอง เขาท่อครับเขาท่อ
โดนออกหุ่นโย่สายหางมาครั้งเลย หนูใหญ่แค่
เขาท่อครับ
หนูใหญ่ปะ
เห็น
หนูสายมาสายหางแห้งเด้อ
ท่อตันทั้งหุ่นที
ฮะ
เพิ่นเอาเนี้ยปิดไว้ดิ
พอไง
เห็นปะ
ตัว20
เงี้ยมึงไง
มันไงนี่มาสายหางแห้ง ฮะ
ไม่เห็นตัว
ท่อขาดดิ
บ่รู้
ฮะ มาเข้าไปเลยเด้อ ฮะ
ท่อขาดกลางเด้นี่
ท่อขาดกลางบ่
เดี๋ยวนะเอา อึบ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 เรียบร้อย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 บักใหญ่เลยครับ
เห็นแรงมากอยู่
กี้กี้กี้ไปไปไปกี้กี้กี้ไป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 
ปานแมว
โอ้ย เบิ่งพี่น้องบักเจ้เลยพี่น้องบักดำปึ๊ดเลย ปานแมวแบบ <laughs> แมวน้อยแมวน้อย
ไงป้าโพด
แมวน้อยครับแมวน้อยโอ้ย ไปแล้ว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 ออกมามากี้กี้กี้ออกมามา
โอ้ยเห็นแรงมาก
ได้แล้วได้แล้วมา
ใส่ถุงไม่ถุง
ดีละ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งบักไงเลยพี่น้อง
มานี่มากันขึ้นไปพุ่นสอง
บักไงเลยครับบักไงเลยไอ้น้องไม่ไกลไอ้น้อง เอ้ยบักไงเลยครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ประสาทเลย
นอกเสื้อนี่
มันเปลี่ยนคือเดี๋ยวนี้ว่ามันเปลี่ยน
เขาอันเลิบตี
ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้ ผมก็จะ
เอาแง่มึงดู
เนี่ยเอาขันผมจะเอา
ถ้ามันสอดน้ำอีกี่นี่เด้
เออเออ
หมดสอดวะ
เออ
ถ้ามันสอดนี่เอาใหม่แง่
หนูเนี่ยว่าน้ำเกลือ
หูมันติหูมันติ
โอ้ยพี่หูใส่ดิ
เอ้ยแม่นเขาหนีดีล่ะ
เนี่ย
มาไงมา
เขาอีหลีล่ะเพราะว่าเรียนนำ
นั่น หูมีกีดนี่แม่น
มาสวย
นั่น
โอ้ยหูสอด
มาเอาเรื่องอยู่ไหมเนาะ
พี่เขามาน้ำเรือพี่
มันก็เขาแท้ล่ะเพราะว่ามันบ่ทันเรียนไปทางเรา
เขาหูเขาหู
ว่ารัดอยู่นี่นะเพิ่นส่วนกันเลยรัดอยู่นี่
เอาไม้แง่บ่
เอ้ยเรียบร้อยพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด
แต้มสี่แต้มสี่
มันคือตาดีกว่า
แต้มสี่ครับตัว เท้า แต้มเลยร้อยพี่น้องเมื่อกี้เหยียบมาอยู่พี่น้อง โอ้ เสียดพันรถครับผมเอ้ยเอาพันไล่ตี เอ้ยสุดยอดสุดยอด
ปานหมาปานหนูน้อยโอ้ปาน
เออมาเอาโบกหนึ่งเลย
แมว
รับโบกหนึ่งเลยครับ
ถูกใจมาโบก
แก้ข้าว
เอ้ย
เลย
แก้ข้าว
สุดยอดสุดยอด
เนี่ย เข้าแห้งเดียวบาดนี้
ข้าวข้าวอีเลีย
จะไป
ว่ายังไม่เหยียบว่าถือไว้เนาะ
เสียดพันไปเสียดพันไป คือโยมันถอนขาแม่ล่มแม่
มันลมมันเสียจังหวะ
มันเสียจังหวะแม่ เอ้ย
แบบว่ามันไม่ได้ตั้งใจสิเหยียบมันเลยเสียจังหวะ
ปลาตัวนี้7 ขีดครับ7 ขีดครับตัวนี้ เอาใส่ถุงพุ่นกันเลย
พวกกับมันนะว่า
7 ขีด7 ขีด
บักอากตัวนี้
อากเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีนี่
ยังไม่ยังไม่ดังยังไม่ดัง
ได้บ่ได้บ่
เพิ่นได้
ได้บ่มันหมด
มันหนา
หนามหนาเอาลูกกี้ลงไปลูกกี้
หญ้า
หนา
ตัวใหญ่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 
แล้วไปแล้วไป
นั่นเลยจะตายยังไงเนาะก็ตี
โอ้ยมันตีมาทันละเนาะ
มึงได้จะพลาดได้อยู่หันไปทั้งหมดไป แล้วมึงไปทั้งคนอ่ะ
อย่ามาไก่แฝดเด้ออย่ามาไก่แสอย่ามาไก่แส
เสียเด้อ
เนี่ยลัดไปลัดลัด
ตัวซ้ำมังเกือบซ้ำมังหันละ
แม่นตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่อยู่
คือต้องเรื่องจบ
มันค่อยไปขึ้นตั้ง
ไปไปไป นั่นมันตัวเอาเส้น
เด้อ
มันก็บ่มีหู
โอ้ยบักขาวอีกแล้วบักห่านี่แม่งซับขาหลอกอยู่เรื่อยเลยบักนี่
ยืดรถเยอะ เงินจะมันได้เดินผ่านเด้อมันได้จบเขียนเลย
เดี๋ยวว่าใจมันได้มันพัน
เรียบร้อย พันขวัญครับเสร็จพันขวัญครับโอ้ตัวใหญ่อยู่ โอ้ยมาตีหักตีเนี่ยติปั่นตีข้วย
ฟาดจนขั้ว
มัดปั่นตีข้วยเนาะ
โอ้ขวด
โอ้ แต้มนี้หาพี่น้อง
แต่บอกว่าหวัดจบ
โอ้ยปั่นตีข้วยไหม
ใหญ่ดิเนาะ
มันหนูมันหนูมันหนูมัน
หัวขาดเลยแม่
ฟาดให้ฟาดขาด เห็นตัวแล้วจี
เห็น หนูเทา
หนูเท้าหนูเท้า เอาพันไว้ไปทางฝั่งนั้นพอดี หนูเท้าหนูเท้า
บ่เป็นเก่าบ่เมียได้เฮ้ยแม่มากัน
บ่เมียแต่ลูก
บ่เอาปลาขาวเมียเลย
ค่อยค่อยเงี้ย
เงี้ย
โอ้ยใส่หาง
เฮ้ยมันส่งเอาเรื่องวะ
เนี่ย
มันต้องอยู่รอนี่แท้ป่ะ
นี่ไป โอ้ย
ถาม
แล้ว
ถามไป
ทำแล้วทำแล้ว
อยู่นั่น
เรียบร้อย เสียพันไปอีกแล้วพี่น้อง ป๊าดเสียพันไปอีกแล้วพี่น้องบักใหญ่เลยครับ โอ้คือว่าหนูเทา ตัวนี้7 ขีดครับ เฮ้ยดูอีกแล้วดูแล้วแล้วแล้ว แล้วแล้วแล้ว
ไปเร็ว
สองตัวสองตัว
มันอยู่หนาอุดมชอบ
คนละตัวคนละตัว
คนนั้นคนนั้นคนนั้นเลยดิ
มวนกุ๊บพี่น้องมานี่
แล้วไปเจอลูกเป็นคนละตัวก็ได้
คนละตัวคนละตัว มวนกุ๊บมานี่
เอามานี่ นั่นน่ะ
เอาแล้วแล้วขับมาจากขับมาจากดิ เอานี่ละเขานี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เว้ย
อยู่นี่ละแต่ละ
ไปเร็ว
รู้สึกอะไร
มันไปทางเจ้าตี
ว้าวทุกคนทุกคน
ตัวใหญ่อยู่เด้บ่ตัวน้อยเด้
หนูซ้ำกันนั่นล่ะ
ทำกัน
ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพุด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 
อุ้ยมันของอันนี้
โอ้เสียดายเดี๋ยว มันฟาดมันคาเคียฟาด
คุณแล้วไกลทุกคนเลยเห็นมั้ย
ฮะ เดียวกันเลย
พี่น้องเรียบร้อยพี่น้องโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ตีมาถือกัน
จริง
ให้ทางเดียวครับ
ตีปาก
โชคโชค
คือคุ้ม
โชคใช้ถุงโชคใช้ถุง
มันเปลี่ยนแล้วไงเนาะไอ้มา
โอ้มันไว้เลย
คุ้มค่าคักว่า
สามตัวแล้วครับ มาเอานี่เลยสามตัวแล้วพี่น้อง
ให้ตายก็ได้ให้มันกัดมือ
นี่แต่บักแง่เลยพี่น้องมาเอานี่สามตัวแล้วครับ
เขาบอกค่ะ
เอาพี่น้อง พักยกด้วยครับนี่รอบแรก
เขาไม่หมดใคร
พักยกพักยก เพราะว่ามาใกล้จะครึ่งทางแล้วล่ะ2 4 6 8 9 9ตัวพี่น้อง9แต้ม
บ่มีเซเว่น
มีแต่บักไงนะพี่น้องบักน้อย2ตัว
ให้เอาน้ำใส่กระ
สุดยอดเลยครับ
ผมสาเด้ผมสาเด้
พี่น้องหนูลงน้ำพี่น้อง อีดังร้อยน้ำแล้ว เนี่ยมึงมันติดขึ้นใส่ ท่านเห็นท่านเห็น
อย่างนี้มันเอาคักเลย
เขาหัวเตะ น้ำอีดังกัน เอาบ่ได้ที่อันบ่ลงน้ำตัวนี้มันตัวคนตัวนี้
ให้วิ่งให้วิ่ง
อยู่ในหูอยู่ในหูเขาหูเขาหูครับเขาหู
มันเอาหัวขึ้นมาเลยเด้มันหันมาหันกัดมันก่อนมาลัดก่อน
เขาหูครับเขาหู
แมน
นี่พี่เปียววะ
โอ้เปียวง่ายก็เด้อหูแบบนี้ <laughs> คู่น้องปันนี่
เธอหน้ามันจะออก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
มันกัดหมาดิ
พ่อ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อย
พอแล้วมากันตั้งพี่ มากันตั้งพี่กัดหมา
ตัวไข่อยู่พี่น้องตัวไข่อยู่เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ปลามันหนูกัดหมาตัวหมากัด
ตัวไข่อยู่ครับตัวไข่แต้มที่10ครับผม แต้มที่10มาแล้ว
หนูกันหมา
เบิกห้าขาว
มากัดหนู ตัว
แต้มที่10ครับแต้มที่10
บักขาว
บ่ผิดหวังครับแต่มาคู่น้องนี่ได้6ตัวแล้วพี่น้อง บ่ผิดหวังทุกอย่าง
ยังคือ หมูพี่ เขาหู้อีกเหรอ
บ่เนี่ยเขาหู้ติ เขาหู้นะไม่ดังติ
หมูไปเลย
ตายบ่
เอาเขาหู้ทำ โอ้ จับเอาเด้อจับเอาเด้อ โอ้ โอ้เอ็ดดอกขึ้นนะโอ้
ใหญ่เลย
โอ้ตกไข่อยู่ โอ้เกิดมันตกน้ำ
กึ่งเอ็นมันกันเอ็น
โอ้กึ่งเอ็นกึ่งเอ็น ท่านนี่สวัสด
ลูก ยังไงวะ
ได้ปะได้ไป
นี่รอดปะนี่วะหัน
เดี๋ยวมา
ยังโชคยังไปชุน ได้ปะได้ปะ
เอาไหมเดี๋ยวท่านเนี่ยให้อยู่มันลักออกได้อยู่บ่เห็นไปทั้งคน
โอ้มันกลับมานี่ละมันอยู่มานี่ละ
ไปทางไหนล่ะ
นี่ละ
ลัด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 
โอ้ย
โอ้ยแม่กับปาก โอ้ยไปอีกแล้วโอ้ยลม โอ้ยลมแม่ บ้าเขาบ้าเขาบ้าเขา โอ้ยลม ฟาดมาถึก บ่เบิงบ่เบิงทางเบิงตะหนู
หมาอยู่
ไปแล้ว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  เรียบร้อยโอ้ยเสียดพันไหมครับโอ้ยบักใจพี่น้อง โอ้ยเสียดพันไหมบักโตดใหญ่พี่น้อง โอ้8 ขีดโอ้7 ขีด7 ขีดตัวนี้7 ขีดครับ โอ้ยเสียดพันไว้
คนละตัวมีอยู่
ตัวนี้ละ
บ่มันมีอีกตัวนึงอยู่
ฮะ
โอ้ตัวนึงมันตัวได้ก็นี่อยู่
อะไรไหมอะไรไหมกันอะไรไหมอะไรไหมอะไรไหม อะไรไหมอะไรไหมอะไรไหม
มันมีอีกตัวนึงอยู่
เออ
เฮ้ยคนละตัวดิตัว
ตัวนี้บ่ใหญ่ปานนี้เด้
สุดยอดสุดยอดครับโตดโตด เรียบร้อยพี่น้องเว้ยตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
เราซื้อ
เมื่อ
โอ้
ข้าเบิ่งกันเนาะ
ก่อนที่หอดรถได้นี่
บ่ดีเนาะ
ก่อนที่หอดรถได้นี่ เอาลงเอา
ตีมันเลย
เอา พี่น้อง14แต้ม ใส่ลาย แต่ว่าบ่ได้ก็หลายตัวอยู่ มัน6ได้14แต้มบักใหญ่2 4 6 8 9 8ตัวทำตัวใหญ่นี่ก็เท้า ก็ถือว่าเท้าดอก2 4 6 7 7ตัวตัวใหญ่
อันนี้แกไม่เสร็จแล้วไม่เสร็จ
พี่น้อง สูตร ครัวน้ำมัน บึ้งมันแต่มันหนู อ่ะใส่เครื่อง พี่น้องใส่เครื่อง โชคเอาน้ำมาใส่โคกไง น้ำล้างโคกไง ไอแล้วไปที่นี่ โอ้หอมหอม โอ้ พ่อแล้วนี่ อันขวดตะมันเด้อนั่นบ่ต้องขวดเด้อ เป็นจะแซ่บแล้วนี่
แล้ว
จำตะน้ำเอา
มันก็ยังมกใส่ปลา
คือมกใส่ปลานี่แหละ หอม น้ำล้างโคกพี่น้อง ว้าย ล้างตำบักหุ่งตัว ล้างตำบักหุ่งกัน
พี่น้อง
มันห่อนกัน
แม่เจ้า
เบิ่ง
เป็นตาแซ่บ
อันนี้โอ้ยตับไตใส่พุ่งมีแต่ตับ เครื่องในกับหนูสองตัว คุณ พอแล้วบ่ต้องใส่ซะนี่อันนี้บ่ต้องใส่ซะนี่เป็นตาแซ่บแล้วนี่ยี่หม้อนี่น้อยๆนี่ไหม โอ้ย
ใส่ก้อน
เอาว่างไว้ทั้งหมด
ทุกมันเถอะ
นึกว่าเป็นตาแซ่บแล้วเนี่ย
พอแล้วเราไว้เราก็จำ
ล่มคัก ตีหนึ่งกว่าๆจะตีสองแล้วส่วนสิได้กินก็ตีสองกว่าผลละพี่น้อง
แกงพอดีมันต้องเนี่ย
เครื่องในครับ
โอ้มื้ออื่นเช้าสิไปเฮ็ดงานอีกโอ้
อร่อยบ่
กินดีจังวะก็เห็นเมื่อท่อนั่นแบ่งกันเมียชาใช่ไหม มาไว้ ไม่ได้กินหมดบ่ล่ะ โอ้มัน
ตำบักหุ่งคือเก่าแต่ว่าบ่มีปิ้งหนูมื้อนี้ <laughs> โว้โอ๊ด
นี่ล่ะมันจังถือใจ
ใส่หน่อยเสียบหน่อยเสียหลายเสียบหลาย
ผู้ตำบ่กิน ผู้ตำบ่กินผู้กินบ่ตำ
พูดตำมากิน เอาปรุงรสให้มันนัวๆไปปรุงไว้ปรุงไว้
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
โอ้คักขนาดเลยมัน
หัวดึก
ตี 2แล้ว
ใช้รถดีใช้รถดี
เจ้าสิแซ่บ
รสดีเฉย
รสดีเฮาก็ซื้อพร้อมกันเด้ล่ะ
พอแล้วพอแล้ว
พ่อในท่านใส่
พอแล้ว <laughs> เห็นว่าซ่องไง ใส่ หลายขวดบ่ครับพ่อ
บ่ ใส่เลย ลุงใส่นั่น ใส่นี่ก่อน
แม่นบ่
เงี้ย
ทุเทียผักกะเพราหลายบ่แซ่บเลย
มันบ่หลายเด้ออีสุกเด็ด
เด็ดเบิดเดี๋ยว
ลุงใส่เด้อไปเดี๋ยว
มันเด็ดเอาตั้งแต่ดอกมันเจ้ามากกับ
เอา
ฟ้าว
ถาดไปล้างเป็น
ใส่สำนีกันให้มันยุบกันยังหันเป็นตอนนั้นยังใส่อีก
เนี่ย
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
นะ
ฮะฟังกันเอาเลยจัดการเลยขอตะวันบ่เข้ม
ตำหุ่งพี่น้องตำหุ่ง
เอามันหน่อยเอาไปเลย
ไปแดกใส่อีกทีเอา
เอาที่แรกซิมมันหันคือว่าเข้ม
บ่มันนั่น มันเพิ่มน้ำอีกเด้
เนี่ยครับ
โอ้ยเราใช้มือหลอดจังวะ ใช้มือลีได้เหรอ โอ้เหยียบหมา
ตกใจเบิด ตกใจเบิด
สุกไปพอแล้วผมอยู่พอแล้ว สุกแล้วสุกแล้วโอ้เท่เท่เท่เอาผักอีกดิ โอ้
โอเคเด้อ โอ้ย
เอา
โอเคเด้อ ไม่ต้มไก่ใส่มันสะเลย มึงเนี่ยตัวมัน
เนี่ยคนมันถึกดำนะ
เอานี่ครับพี่
ไก่คันเหรอ
ตี 2กว่าแล้วเนาะ
ไปหอดเงี้ยล่างนะ
ตี 2:19นอนวันตอนตี 3โอ้ยก็โหดเลย
ตำบักหุ่งมื้อนี้บ่มีปิ้งหนูครับ ปิ้งหนูบ่มี
เอาเบอร์สติ
โอ้
ล้นนี่แหละ
แต่ว่าขวหนูเป็นแต่แซ่บกว่าซุมื้อเด้อนี่ เป็นแต่แซ่บกว่าซุเที่ยเด้อ
เอา สดน้ำบอกบอกไปดิ จะสาไป
มันแข็ง
เออ
เอาเนี่ยไปหนุนสิล่ะ
ตำบักหุ่งเด็กกับขวหนูเด็ก <laughs> ตี 2กว่าๆน้องมามา
น้องพี่ครับน้องข้างพี่
แซ่บ
แล้วเปิด ดึงหัวออกยอกยอก
เอาละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังกันเนี่ยเขาจะว่ามิตรพักเนี่ย
ไก่ขันเราตุกกักกุกกัก
อย่า
ไก่เริ่มขันแล้ว
ไทยไหมเขาจะว่ามิตรพักอะ